สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาทำผัดกระเจี๊ยบเขียวใส่กะปิใส่กุ้งสดค่ะ เมนูนี้ทำง่ายและกินอร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งคลุกกับข้าวสวยนะคะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ วิธีเลือกซื้อกระเจี๊ยบนะคะ เพื่อนๆต้องซื้อฝักเล็กฝักอ่อนนะคะ ถ้าฝักใหญ่คือมันจะแก่แล้วนะคะ แต่ขวัญซื้อมาเป็นยกแพ็คเลยค่ะ ไม่สามารถเลือกได้ค่ะ เตรียมล้างกระเจี๊ยบให้สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวไปทำกันค่ะ เพื่อนๆต้องนำกระเจี๊ยบไปล้างก่อนนำมาหั่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจอเมือกหรือยางของกระเจี๊ยบแล้วจะทำให้ล้างลำบากค่ะ สรรพคุณของกระเจี๊ยบนะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ ช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะคะ ลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญก็ช่วยเคลือบกระเพาะรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะว่าใส่อะไรบ้างนะคะ กระเจี๊ยบเขียว กุ้งสด กุ้งแห้ง กระเทียมจะหั่นเป็นแว่นหรือจะสับก็ได้ค่ะ กะปิ และพริก กะปินี้เราต้องผสมน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าตอนไปผัดเนี่ย เราจะเอาน้ำกะปิลงไปนะคะ ถ้าเอากะปิลงไปอย่างเดียวเนี่ย มันจะผัดลำบากค่ะ และละลายช้าด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทอดกุ้งแห้งก่อนค่ะ ทอดจนให้สุกเลยค่ะ ให้เหลืองกรอบแล้วเราจะเอากุ้งแห้งขึ้นมาเลยค่ะ สาเหตุที่ทอดกุ้งแห้งก่อนนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมค่ะ หลังจากนั้นใส่กระเทียมและพริกลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ ตามด้วยกุ้งสดเลยค่ะ ผัดจนกุ้งเกือบสุกค่ะ แล้วเราก็ใส่กระเจี๊ยบเขียวลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆใส่น้ำกะปิที่เราละลายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะและผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้ามันแห้งไปนะคะ เพื่อนๆก็เติมน้ำได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ บ้านขวัญชอบกินน้ำผัดค่ะ เพราะว่าเวลาเอามาคลุกกับข้าวสวยแล้วมันจะอร่อยค่ะ แล้วอย่าลืมเติมกุ้งทอดที่เราทอดเตรียมไว้แล้วนะคะ เอามาใส่ด้วยค่ะ ใส่แล้วจะมีกลิ่นหอมนะคะ ของกุ้งแห้งทอดและกะปิ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าจืดก็เติมซีอิ๊วขาว เติมน้ำตาลลงไปนะคะ เติมรสชาติที่เราชอบค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ